ฝันเห็นเชิงเทียน หรือฝันว่าได้จับเชิงเทียน ถ้ามีเทียนจุดอยู่ด้วย ทายว่าจะได้รับความสำเร็จในกิจการต่างๆ หรือ การก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ แต่ในฝันเป็นเชิงเทียนที่ไม่มีเทียนปัก ก็จะทายว่าจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการค้าและหน้าที่การงานค่ะ เลขเสี่ยงโชคนะคะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งเก้า แปดเจ็ดเก้า ค่ะ เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำงานของแอดมินนะคะ ช่วยเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในคลิปต่างๆของแอดมินด้วยนะคะ แอดมินอยู่ในระหว่างปั้นช่องอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ